รถ Toyota Vios หลังจากถอด ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะครับ คันนี้เคยเปลี่ยนตู้แอร์มาแล้ว แล้วก็เป็นตู้แอร์ตัวเทียบ วันนี้เราแนะนำเปลี่ยนตู้แอร์โดยใช้อะไหล่มาตรฐานของเดนโซ่นะครับ แล้วก็ เปลี่ยนแผงแอร์ด้วย แผงแอร์รั่วมานะครับ เติมน้ำยาแอร์แล้วก็เย็นอยู่ได้ไม่นาน หลังซ่อมเดี๋ยวไปดูค่าการทำงานครับ เช็คกันกลางแดดแบบนี้เลย ปิดฝากระโปรง test เลยนะครับ จอด test กันกลางแดดเลยนะครับ แผงใหม่ ระบายดีครับ แอร์ตัดต่อดีปกติทุกอย่าง แอร์ตัดพัดลมหยุดนะครับ คอมทำงาน พัดลมทำงาน ปิดหัวเติมน้ำยาให้เรียบร้อยทั้งสองหัวเลยนะฮะ เช็คความเรียบร้อยนะครับ ห้าโมงหนึ่งนาที รถเข้า ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ตอนเลขไมล์ สองแสนหกหมื่น สองร้อยหก กิโลเมตรนะครับ ระบบไฟต่างๆปกติทุกอย่างนะครับ เข้ามาในรถอุณหภูมิ สามสิบเก้าจุดเก้า นะครับ เมื่อกี้อยู่ข้างนอก สี่สิบเอ็ด แต่ลมเย็นในรถก็ได้ที่ สามจุดสี่ นะครับ สามจุดสี่ แอร์ตัดต่อปกติทุกอย่างครับ จาก สามจุดหก นะฮะ อ่า สามจุดหก องศา ลมออกช่องลมมาเย็นๆนะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังซ่อมระบบแอร์ ได้แอร์เย็นแบบติดเครื่องเดินเบาก็เย็นฉ่ำ คอมแอร์ตัดต่อตามปกติทุกอย่างครับ งานถอดประกอบ หน้าปัดต่างๆก็เรียบร้อยนะครับ เช็คไฟหรี่ก็ปกติทุกอย่างนะครับ ปัดน้ำฝนเรียบร้อยนะครับ อ่าน้ำปัดน้ำฝนก็ ทำงานทุกอย่าง แต่ดังครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ลิฟต์ไฟสูงออกหมด แอร์ตัดที่ สามจุดเจ็ด นะครับ คอมทำงาน หลังถ่ายน้ำมันคอมหลังล้างระบบ เปลี่ยนแผงแอร์ที่รั่วนะครับ ถอดออกมาตู้แอร์ก็ เป็นอะไหล่เทียบนะครับ วันนี้เราแนะนำเปลี่ยนอะไหล่เป็นมาตรฐานเดนโซ่ให้ ความเย็นลงมาได้ สามจุดเจ็ด สามจุดแปด เสียงการทำงานคอม ถือว่าเริ่มมีเสียงดังนะครับ แต่ได้น้ำมันคอมใหม่ ได้อุปกรณ์ประกอบในระบบแอร์ใหม่ นะครับ ก็สามารถทำความเย็นลงมาได้ดีครับ ใช้งานได้สบายใจครับ แอร์ตัดครับ คันนี้ใช้น้ำยาแอร์เคลียร์นะครับ มาตรฐานจากญี่ปุ่นเติมให้ คันนี้เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำใหม่ด้วยนะครับ ทำงานได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพ เติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบนะครับ ใส่ฟองน้ำป้องกันฝุ่นป้องกันกลิ่นให้เรียบร้อยนะครับ ประกอบกันชนนะครับ เดี๋ยวจะได้ปิดฝากระโปรง test ค่าความร้อนระบบแอร์ เดี๋ยวต้องไปจอด test กัน กลางแดดนะครับ ถ้าอยู่ในร่มนี่เราไม่ค่อยเห็นค่ามันเท่าไหร่ เอาชัวร์ๆรถจอดกลางแดด เช็คกันกลางแดด ปิดฝากระโปรงด้วยเลย แต่ความเย็นได้แล้วนะ สามจุดเจ็ด แล้วนะ ฉีดล้างทำความสะอาดหม้อน้ำให้นะครับ มีแต่น้ำขี้ฝุ่นออกมานะครับ นะ ออกมาเยอะเลยครับขี้ฝุ่น รถ Toyota Vios แจ้งซ่อมอาการ แอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ รถเคยเปลี่ยนตู้แอร์มาแล้วนะฮะ รถใช้งานมาแล้ว สองแสน นะฮะ หกหมื่นสองร้อยหก กิโลเมตร ดูข้อต่อเข้าตู้ก็แห้งสนิทอยู่นะครับ ยังไม่พบคราบรั่วซึมคราบน้ำมันนะฮะ ดูตาม ละเอียดมานะครับ ดู จุดต่างๆ สวิตช์ pressure ก็ยังแห้งอยู่ นะครับ ดูในส่วนของคอมแอร์นะฮะ ก็ยังแห้งนะ แผงข้างล่างก็ยังแห้งไม่มีคราบ อะไรนะฮะ เดี๋ยวมาดูสายน้ำยาแอร์นะครับสำคัญเลย ก็แห้งนะครับ แห้ง มองเข้าไปด้านหน้านะครับ พบ บริเวณแผงมีคราบรั่วคราบน้ำมันนะฮะ อ่า แห้งๆจะเป็นฝั่งเนี้ยนะฮะ ฝั่งนี้จะแห้งๆ มองจากตรงนี้ขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นคราบแล้วนะ ข้างล่างแห้งๆ แต่ข้างบนนี้ จะเห็นคราบกันบ้างละ อุณหภูมิตอนเช้านะฮะ เก้าโมงกว่าๆเนี่ยนะ ยี่สิบหกจุดเก้า ในรถไม่ได้เปิดแอร์นะฮะ ติดเครื่องเฉยๆ อยู่ที่ ยี่สิบสอง นะฮะ ลองเปิดแอร์ครับ เร่งเครื่องหน่อยครับ น้ำยาไม่เต็มระบบนะฮะ รถเติมน้ำยาแอร์มาก็อยู่ได้ไม่นาน เร่งเครื่องตอนนี้ความเย็นได้อยู่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับ น้ำยายังไม่เต็มระบบ นะฮะ ความร้อนอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ เดินเบาครับ เดี๋ยวเราลองเดินเบาดูนะฮะ ตอนนี้เดินเบา ได้สิบนะฮะ เดี๋ยวจะดูว่าเดินเบาทิ้งไว้สัก สักครู่นะฮะว่าจะขึ้นมาไหมนะฮะ ตอนนี้ เดินเบาแล้วอยู่ที่ สิบจุดแปด พัดลมไฟฟ้าทำงานปกตินะครับ เดินเบาตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด องศา เร่งเครื่องเมื่อกี้ก็ลงมาที่ สิบ นะฮะ ความร้อนยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่นะ ตอนเช้ามันไม่ร้อนนะ ยี่สิบเจ็ด องศาเองนะครับ ปิดแอร์ครับ ตอนนี้เป็นเสียงเครื่องยนต์ ปกติเลยนะ ไม่มีแอร์นะครับ ไม่ได้เปิดแอร์ เสียงเงียบแบบนี้นะฮะ เปิดแอร์ครับ ได้ยินเสียงคอมชัดเจนนะครับ ปิดแอร์ครับ เงียบ เปิดแอร์ครับ เสียงคอมเริ่มดังแล้วนะครับ เพราะว่ามีจุดรั่วด้านหน้านะครับ ที่แผงแอร์ แบบนี้แอร์เย็นไม่ถึงจุดที่จะตัดนะครับ ติดเครื่องเปิดแอร์ก็ ทำงานได้ประมาณ สิบ องศา นะ เย็นไม่ฉ่ำ นะครับ ก็มีไหมครับกรองแอร์ อ่ากรองแอร์ อันนี้ถือว่า ก็ยังมีเศษใบไม้อยู่นะฮะ มีเศษใบไม้เข้ามาอยู่ อาจจะเปิดเผลอเปิดลิ้น อากาศภายนอกไว้นะฮะ ก็ยังมีเศษหล่นเข้ามาอยู่นะฮะ ถือว่ายังไม่สกปรกมาก ปิดแอร์ครับ เงียบ เปิดแอร์ครับ เข้ามาเช็คภายในรถนะครับ มีเสียงหอนออกมานะฮะ ได้ยินชัดเจนเลย เสียงหอนขณะแอร์ทำงาน ขณะคอมแอร์ทำงานนะฮะ แต่อยู่นอกรถนี่ได้ยินเสียงคอมชัดเจน แต่ในรถก็จะเป็นอีกเสียงหนึ่งนะฮะ เช็คก่อนซ่อมนะครับ เช็คเสร็จแล้วก็ต้องสรุป สรุปเสร็จก็โทรแจ้งเจ้าของรถนะฮะ เพราะว่าเอารถมาทิ้งไว้ให้เช็คก่อน เดี๋ยวจะได้โทรไปแจ้งรายละเอียดว่าเราจะซ่อมอะไรมั่ง มีงบเท่าไหร่ ค่าแรงเท่าไหร่ ค่าอะไรเท่าไหร่ อะไรตัวไหนรับประกันยังไง ตัวนี้เราจะต้องอธิบายเจ้าของรถรับทราบก่อนนะครับ คันนี้เอามาจอดไว้ตั้งแต่ร้านเปิดแล้วครับ ร้านเปิด เก้าโมงนะครับ ผ่านไป ยี่สิบเอ็ด นาทีเราก็สรุปอาการต่างๆได้ตามในคลิปนะฮะ เดี๋ยวจะได้โทรแจ้งเจ้าของรถครับ
ก่อนฉีดล้างทำความสะอาดของรถโตโยต้าวีออส
เช็ครั่วแผงแอร์รถ โตโยต้า วีออส นะคะ รั่วชัดเจนนะคะ
ส่งมันนั้นมาให้หน่อยข้อความเข้าของน้องอ่ะ แล้วก็ตัวเก้ารักกะ อ๋อ เออไงอันเดี๋ยวก็สมัครใหม่แล้วเดี๋ยวมันส่งแล้วก็พี่ก็ส่งมาที่พึ่งเลย เออเดี๋ยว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 
แผงรั่วชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อว่างพ่อฮือพึ่งสมัครใหม่เออ เออเออเออเจ้าเจ้าเจ้าเราพอโดยถ้ามันตึงขึ้นมาก็ส่งมาเลยส่งเข้าเข้าของพึ่งก็ได้เออ เจ้าเจ้าเจ้า นี่อะไรต่อ
ถ่ายน้ำมันคอมรถ โตโยต้า วีออส นะคะ น้ำมันคอมไม่มี อ๋อมีอยู่ค่ะ มีมีมี <laughs> อ๋อลงมาอยู่ค่ะ ลงมาน้ำมันคอมออกมาอยู่ ออกมานิดหน่อยนะคะ
เอ๊ของปุ๊บ เจ้าเจ้าดีว่ะ
ตัวชุดคลัตช์ของรถ Toyota Vios นะคะ เดี๋ยวตัวนี้จัดการเปลี่ยนลูกปืนด้านในนะคะ แล้วก็ปาดหน้าเจียจานให้ ชุดคลัตช์รถ Toyota Vios นะคะ จัดการเปลี่ยน ตัวลูกปืนด้านในเรียบร้อย ปาดหน้าเจียจานเรียบร้อย เดี๋ยวช่างได้ทำการประกอบลงคอมนะคะ หลังจากถอดคอนโซลนะคะ ยกตู้แอร์ออกมาของรถ Toyota Vios ตัวด้านหลังคอนโซลนะคะ เราทำความสะอาดดูดฝุ่นเช็ดฝุ่นให้นะคะ ปัดฝุ่นอะไรให้ เซตอะไหล่เก่าและเซตอะไหล่ใหม่ของรถ Toyota Vios นะคะ เซตอะไหล่ใหม่ที่เราจะนำเสนอให้ลูกค้า ตัวด้านบนก็จะเป็นแผงแอร์นะคะ แผงแอร์เก่ารั่ว ตัวด้านขวาก็จะเป็นแผงแอร์ใหม่นะคะ ของอะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ ชุดตู้แอร์และ Expansion Valve นะคะ ตัวของเก่าของ Expansion Valve นะคะ ก็จะใช้ของมาตรฐานเดนโซ่นะคะ แต่ตัวตู้แอร์นะคะ
F R R มาก่อน
ตัวตู้แอร์ไม่ใช่นะคะ
F R R F
เนี่ยค่ะ ที่ทำให้เสียงภายในรถเกิดอาการมีเสียงหอนเสียงอะไรนะคะ
ลองพี่ลองลองลอง
แต่อะไหล่ใหม่ที่เราจะใส่ไปให้นะคะ ก็จะเป็นตัว มาตรฐานเดนโซ่นะคะ Expansion Valve ก็เป็นของมาตรฐานเดนโซ่
แล้วแอร์มันเย็นกว่าผมถามได้เลย
ตัวฟินคอยหรือว่าความละเอียดของตู้แอร์นะคะ ตัวของเดนโซ่นะคะ จะมีเยอะกว่านะคะ ก็ประมาณยี่สิบเก้านะคะ ตัวของ ที่ลูกค้าใส่ในรถมานะคะ มียี่สิบหกนะคะ ความเย็นอะไรนะคะ ก็จะแตกต่างกันนะคะ ก็จะมีตัวกรองฝุ่นนะคะ เราก็ใส่ตัวที่ละเอียดกว่าเข้าไปให้ เซตอะไหล่ใหม่ก็จะมีตัวแนะนำตัวมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำนะคะ ตัวนี้ก็อะไหล่มาตรฐานเดนโซ่ เซตอะไหล่เซตนี้ก็จะได้สายพานใหม่อีกหนึ่งเส้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายพานเก่า ตัวสายพานเราก็เบิกจากศูนย์นะคะ
รถหกล้อ
ตัวด้านขวาก็จะเป็นเซตอะไหล่ใหม่ทั้งหมดนะคะ ที่จะนำเสนอให้ลูกค้า
ไม่ใช่มันแบบเย็นนะแม่งหรอ โอ้วันนี้ช่างเรา จัดการดูแลให้อย่างดีเลยนะครับ นะฮะ ไม่ต้องกลัวครับล้างใบให้จนสะอาด โค้งด้วยนะฮะอ่ะจัดไป นะครับ เป็นชุดใบพัดของรถ Vios คันข้างหน้านะ อ่ะ เดี๋ยวคันนี้เสร็จละ เดี๋ยวคันนี้ออก ไปเช็คความเย็นกลางแดดครับ
เปลี่ยนเรียบร้อยนะคะ ตัวมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำของ Toyota Vios ตัวมอเตอร์เก่านะคะ ก็ใช้งานมา สองแสนหกหมื่น กว่าโลแล้วนะคะ ตัวมอเตอร์ใหม่ที่ใส่ไปก็มาตรฐานเดนโซ่นะคะ จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะคะ ช่างได้ทำการล้างใบพัดล้างโครงพัดลมให้เรียบร้อย เดี๋ยวประกอบลงรถค่ะ ช่างได้ทำการเปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลมหม้อน้ำ ของรถ Toyota Vios นะคะ ถ้าเปลี่ยนตอนนี้ก็ จะสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องได้รื้อเยอะ เพราะว่า เรารื้อ เปลี่ยนแผงแอร์ เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์อยู่แล้วนะคะ แล้วส่วนของค่าแรงนะคะ ก็ต้องไม่ต้องได้เสีย เพิ่มนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเปลี่ยนมอเตอร์เพิ่มเราก็คิดแต่ตัวอะไหล่นะคะ คิดราคาแต่ตัวอะไหล่
เออ เออไม่ลงข้างเคยลงอ่ะ
ลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนนะคะ ช่างก็ทำงานได้สะดวกขึ้นนะคะ ได้ง่ายขึ้น ถ้ามาเปลี่ยนทีหลังก็ ยากนะคะ จัดการเป่าฝุ่นความสะอาดแผงหม้อน้ำให้นะคะ เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่นะคะ แผงแอร์ใหม่ ก่อนจะประกอบลงรถนะคะ เราต้องเช็ครั่วหรือว่า คิว ซี ให้แน่ใจนะคะ จะเป็นอะไรใหม่นะคะ เราก็ต้องเช็ครั่วให้แน่ใจ โอเคนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวให้ช่างได้ นำขึ้นมาแล้วประกอบลงรถค่ะ ประกอบตู้แอร์เรียบร้อยนะคะ จัดการเปลี่ยนฟองน้ำให้ใหม่เรียบร้อย เดี๋ยวช่างทำการประกอบลงรถนะคะ
ภายในช่าง เร่งมือประกอบให้นะครับ ดูดฝุ่นให้เรียบร้อยสะอาดนะฮะ
ว่าคุยพึ่งไว้
สายพาน ใช้ของ โตโยต้า เลยนะครับ ตรงตามสเปคเลย คอมแอร์เรา ถอดออกมาเปลี่ยนลูกปืนให้นะครับ เปลี่ยนลูกปืนปาดหน้าเจียจานให้ ถ่ายน้ำมันคอมให้เรียบร้อยนะฮะ คันนี้เราล้างระบบด้วยนะครับ